สวัสดีค่ะ จากร้านตั้งใจรวยค่ะ วันนี้กุ้งรีวิวเป็นกรอบรูปนะคะ เสริมฮวงจุ้ยค่ะ ที่ถืออยู่ก็จะเป็นภาพมังกรนะคะ ลูกค้าเป็นผ้ากำมะหยี่ใส่กรอบสีขาวใส่กระจกสวยๆเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ลูกค้าทั้งหมดหกบานนะคะ ที่ลูกค้าสั่งมาก็จะมีปลาปลาคาร์ฟเก้าตัวนะคะแล้วก็ปลาคาร์ฟเป็นปลาเลขแปดนะคะ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะแต่ปลา infinity และอันนี้ก็จะเป็นภาพรวยใส่กรอบสีทองเป็นผ้ากำมะหยี่ค่ะ อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยค่ะ เซตนี้จะคู่กับพระพิฆเนศหนึ่งบานนะคะ พระพิฆเนศจะเป็นไซส์ สี่สิบห้าคูณห้าสิบแปดเซนติเมตรค่ะ ลูกค้าจำหน่ายออนไลน์ทั่วประเทศเดี๋ยวเราจะแพ็คส่งให้ลูกค้ากัน วันนี้เราก็นำมาตรวจงานก่อนนะคะ กรอบของเราจะใส่หูแขวนให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าท่านใดที่อยากได้กรอบรูปนะคะ เรียนเชิญมามาดูมาชมที่ร้านได้เลย ชื่อร้านตั้งใจรวยอยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เปิดพิกัดใน Google Map มาได้เลยค่ะ หรือว่าจะสั่งออนไลน์กับเราก็ได้ถ้าไม่สะดวกมาค่ะจำหน่ายออนไลน์ทุกช่องทางนะคะ ขายออนไลน์แล้วก็แพ็คให้อย่างดีลูกค้าจ๋าอยากได้รูปอะไรสอบถามได้เลยค่ะ นอกจากภาพเสริมฮวงจุ้ยนะคะ ก็จะมีพระเกจิค่ะ พระ พระประธานนะคะ แล้วก็ภาพ ภาพราชการต่างๆค่ะ วันนี้กุ้งก็รีวิวให้ดูคร่าวๆนะคะ ใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็มาเลือกที่ร้านได้เลย หรือว่า จะสอบถามได้เลยทางแชทก็ได้หรือว่าคอมเมนต์ใต้ ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาเก้าตัวนะคะ ข้อความบนภาพก็จะเป็นความหมายก็คือมั่งมีสีสุขค่ะ เป็นผ้ากำมะหยี่ทุกอันลูกค้าจ๋าโรยกากเพชรสวยๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะเน้นแพ็คห่อให้อย่างดีนะคะ ลูกค้าออนไลน์ของเราเยอะมากนะคะ ทางร้านก็ดูแลลูกค้าเยอะมากนะคะ ช่วงปีใหม่เขาก็จะสั่งไปมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกลูกค้าที่ซื้อของกันมานะคะ วันนี้แม่ค้าก็รีวิวนะคะ เดี๋ยวก็ไปแล้วนะคะ ใคร ดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ